ครับ FC
หลังจากเที่ยววัดแล้วเราติ๊กัเลยครับแล้วก็
สวัสดีคร บทุกท่านนะเอกกี้
ลุยกันเลย
หาเชือก
ซียูครับ
ดีกว่า
มัด
ผม
จุดแต่ละจุดนะครับ
มา
เราก็ได้แนวเสาตามที่เราต้องการนะ FC ได้นะครับผมเดี๋ยวผมทำหลักเป๊กนะเดี๋ยวคุณก็มัดเชือกนะ
ได้ครับผมได้เลยได้เลย
แบ่งงาน
เอาไว้มาทำตรงนี้ก็ได้
ขั้นตอนการตั้งเสา
เดี๋ยวหาไม้ไผ่ทำหลักเป๊ก FC เดี๋ยวไปข้ามก่อนนะเดี๋ยวมาขุดหลุม
เดี๋ยวมันสีมืด
เดี๋ ยวพี่หลอกมันคือพี่หลอกนะมันคือ
มันขึ้นพี่ลอกบ่เป็นเนี่ยไร
นี่
แควซ้ำจอบหน้าซ้ำเค็มบ่
หน้าเขาเข้มหรือว่าฟันต่อยจอบ
โอ้โห โอ้โหนะฮะ
ให้ผมทำตรงไหนครับนี่
พี่เบาเปิดเผยนี่เอาเชือกเลยเรา
เชือกเลยฮะเชือกเลย มัดเชือกเลย
อันนั้นที่ชาร์จใครทิ้งเลยไหมน่ะทิ้งเลยไหม
ยังไม่เสร็จก็เอาหลุมนี้ก่อนก็ได้
ครับผม
มันเสร็จเอาลูกกลางก่อนเนาะ
พี่บ่าวอันนี้พี่บ่าวอันนี้ทิ้งนะ
สายชาร์จนะทิ้งเลยไหม
ไหน
ทิ้งเลยไหมเหยียบ
ยังเพราะว่า
สายชาติของผม
ผมไม่เดินกลับไปอยู่ผม
ผมเห็นเหยียบไปเหยียบมาอยู่นะ
โอ้โห
ของผมหรือเปล่า
ผมเองคุณไม่ออก โอ้ไอ้ทีนะผมไม่กลับเอาดูเขาเลิกช่วงก่อนนะครับ
คุณจะเผลอ หัวชาร์จหัวอะไรของคุณอ่ะ ผมบอกแล้วให้เขียนชื่อ
อ๋อ เป็นไรหรอกพี่ผมเอง
เฮ้ยเดี๋ยว
ทนเอา
มาตรงไหน
พอใจก็ทนเอา
ทบบาหน่อย
นี่มาตรงที่
นี่นะ
เดี๋ยวนี่เอง
เป็น
เป็นขีด
เห็นปะ
ชื่อผมนี่
เออนี่
ตรงที่เป็นขีดนะ
ตรงที่เป็นขีด
เอาเลย เอาไปไหน
สอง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 ปังปังปัง
บอกไปไหน เพื่ออะไร
เย้
ไปเลย
ผมดีใจ
มาเลย ลองเองบ้าเหรอ
เจอคำนี้เข้าไป
อะไรตั้งกล้องแล้วหนีคนอะไร ใช่ปะเนี่ย
เรียบร้อยครับ
เดินไปไหนอะ
เดี๋ยวต้องเอามีดมาตัดใช่ไหม
ดูดิสต็อปไปเหรอ
มุมที่3ใช่ไหมเนี่ย
พอไหมนี่ เรามันไปที่ไหน พังที่นั่น
อีเต้ได้ปะ เล่เหรอ
อยู่ตรงนี้เลย
มวยเปล่า
ผมดีใจมากๆเลย
เรื่องอะไร
ผู้ติดตามครบ 6,000 แล้วเย้
โอ้โหพี่เอกเฮแล้วเนี่ย FC ผู้ติดตามทะลุ 6,000 แล้วครับ
ครบ 6,000 แล้วครับ ขอบคุณครับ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 
เย้ใหม่พี่เอก
ฮะ
เย้
เย้
ดีใจกับพี่เอกด้วยนะคะ
จ้าขอบคุณครับ
เย็นนี้ต้องฉลองเย็นนี้ฉลอง
ตามครบ 6,000 แล้ว
ครับผม ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้เนาะ โอ้สุดยอดเลย มีแรงขึ้นมาเลย ยุบ
ผมว่าอยู่พี่เอกเอาแรงมาจากไหนตัดเชือกเมื่อกี้
โอ้ใช่ไหม
ยอ
แรงแต่เชือกต้องมีแรงบอก
ใช่
คือต้องใช้พลังงานมากเลยเนี่ยตัดเชือกเนี่ย
เย้
เย้
เย้อะไรนั่นน่ะ
ไม่รู้ว่าเขาพาเย่
ผมลดลงแล้วเอ้ย
อ้าว
ยัง
อันนี้คือ
ไอ้ที่ร้องดังลั่นนี่มีเรื่องอะไร
อ๋อเดี๋ยวตัดกลางอีกทีนึง
ฮะ ผู้ติดตามผมครบ
ตรงกลาง
6,000 แล้ว
เอาไปเลย ทุกพันเลยเหรอ
6,000 แล้วไง
โอ้โห
เป็นไงล่ะ
ธรรมดาเว้ย
สุดยอดไหม
ตรงกลางเนี่ยพี่เอกเอาไว้ก่อนปะ
ปูเลยปูเลยปูหมดเลยโอ้ลืมเลย
ใช่
ดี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 โอ้ไม่ทักกันเลย
ใช
ใจเกิน
ตาย่แล้วดีใจเกิน
ดีใจเกินลืมเสากลางเลยพี่
สองงานเลย
น้องใส่เสาบ้างกลาง นะ
สวัสดีครับ
ครับผม
มาเดียวเดียวมาช่วยมาช่วย
เด็กๆเลิกเรียนแล้วนะครับทุกท่าน
เดี๋ยวผมก็จะตอกทำเป็นในหลุมนะ
โอเคปะ
โอเคครับผมเอาเลยครับ
โอ้โห เล็กๆเลยมัน้
โอ มาสิ
นะเดี๋ยวเราตอกหลุมนะ
เดี๋ยวผมพาไปดูนะฮะจุดของ
ค้อนนะ
หลุมเสาแต่ละหลุมอยู่ตรงไหนบ้าง
มาดูวิชามาเลยนะ เดี๋ยวมาโชว์วิชามาให้ดู
ทั้งหมด 6เสาครับผม เสาแรก
เสาละหน้าซองเนาะ
อยู่ตรงนี้ เสาที่2อยู่ตรงถัง
นี่เสาเล็กเสาเล็กนะ
เสาที่3อยู่ตรงนั้นเสาที่4อยู่ตรงนี้ แล้วก็เสาที่ 5อยู่ตรงนี้
หกต้น นะ
ชามานะชามา
นี่เสาที่6
วิชามารพี่บ่าวบอกว่าวิชามารเป็ก
อยู่ตรงนี้
หน้าสองนะ
มีเนื้อโยนหินแป๊กเล็ก
นี่เสาที่6มา
นั่นแหละโอ้โหดูดิธรรมดาที่ไหนเลยนี่
เรา หลุมนี้เริ่มขุดหลุมเลยดีกว่า
ฮะ
เฮ้ยไม่ใช่หลุมนี้สิ
โยนหินจะได้ถามทางไง
ทาง
เริ่มขุดหลุมเลยดีกว่า
<laughs> เอาสาระดีน้องเป็นสาระแล้ว
ไม่ใช่หรอก
ถือยังสายแจ็คเจ้าหันอย่าลืมบ่ กระเป๋ากางเกงบ่ใส่เนาะอ๋อโอเค
อันนี้ ก็เสาฝั่งนี้เนาะ
ครับผม
ฝั่งนี้ใช่ไหม
นี่ผมจะทำขุดเลยนะ
ครับ
เดี๋ยวเลื่อน
เดี๋ยวลือเสียกก่อน ให้เพิ่นได้แต่งก่อน ตั้มโอ้โหล่วงแล้ว
เดี๋ยวผมตีกรอบไว้ให้ก่อน
จะมา
นี่วิชามาร
นี่คือกึ่งกลางเสาใช่ไหม
ครับ
กึ่งกลางเสานะครับผม
กึ่งกลางเสา แล้วก็
นี่กึ่งกลางเสาพอเสาจะขอบตรงนี้นี่นี่ฮะนี่
คือจะเล่น เรียบแบบนี้
แต่ว่าเราจะขุดหลุมอ้อมประมาณนี้นะครับเทให้แน่นๆ
ครับ อันนี้ถ้าอันนี้มันมีผลถ้าซูมแบบนี้ใช่ไหมเราเล่นตามไม่ได้แล้วนี่
อย่างนี้ตามไม่ได้ใช่ไหม
แต่ก็ต้อง
ต้องเอาวิชามารอีก
เอาตามแรงโน้มถ่วงโลกอ่ะ
ปัก นี่
ไง
มีร่องรอยไว้ก่อนให้พี่ เดี๋ยวเอาเชือกออกแล้วเราก็ลุยขุดกันเลย
ถ้ามันตามเหวนี่มัน
เดี๋ยวไปดูพี่บ่าวต่อ
เอาลุมนี่เป็นหลักตามกูพื้นหนึ่ง
เพราะว่าหลุมตัวนู้น
ครับผม
มันต่ำเนาะต้องเอาหลุมตัวนั้นเป็นหลัก
ใช่
อ่ะยังอีกสองต้นนะดูพี่บ่าวโยนลูกหินให้ดูนะท่าน
ทำทาง
นี่คือแนวครับ
ทำทางใช่ไหม
เดี๋ยวเราก็ถอดเชือกออกปุ๊บเราก็ ทำแนวเนาะทำแนวเพื่อที่จะขุดเลย
ปักนานโอ้โหนี่
เอากว้างประมาณเท่าไหร่พี่เอก
ก็
มาฐาน
กว้างก็ดีอ่ะ
มีความมากกินผม
เมตรคูณเมตรบ่
กว้างอ่ะ
เอาเมตรคูณเมตรเนาะ
ก็ดีนะ
ดีไหม
ฮะ
ไหวไหมล่ะ
ผมเป็นคนเอาลุมไม่คิวหรือเปล่า
ไว้
เอาเม็ดเลยเหรอ
50 เซนก็ได้
50 เซนเนาะความกว้างเนาะ
50 50 เซนก็โอเค
กว้าง 50คูณ 50
นะครับผมมา
แล้วก็เอาลึกสักหน่อยเพราะว่าดินมันยังยุบอยู่
ต้องจะ
ดิน
เป็น
มาเนี่ย
มันจะยุบตัวเราก็
วงกลมแล้วตอนเนี้ย
ถ้าดินถมใหม่เนี่ยยิ่งกว้างยิ่งดี
ใช่ใช่ยิ่งกว้างยิ่งดี
ฐานมันกันทรุดได้ ถ้าฐานมันเล็กๆเนี่ยมันโอกาสทรุดมันจะมี
ใช่ ปูน2 กระสอบเนี่ยกะว่าเอามาทำฐานอย่างเดียวนั่นเนี่ย
นะ
พอไหมลูกพี่
ไม่รู้ว่าพอหรือเปล่าเนาะ
เอาเรื่อย เรื่อย
ตัวพุ่นนี้คนนะ
นี่ได้อยู่ตัวนี้ยังให้บุญตัวนี้เดียว
อ๋อเดี๋ยวเราไว้เฉยๆ
บอกไว้เฉยๆนะรื้อได้เลย
ไอ้ยา
มันข้ามกันเลย เรายอเพชรนี่แหละ
นะมา
ไปไหนเลย
นาค่อย
ไม้อีก
เล่าสุดยอดอยู่แล้วนะ
ไม้ตรงนี้
ไม้หมด
นี่
เดี๋ยวตรงนี้
ทำงาน นะ
ผมยื่นเลย
นี่ก็เป็นเสาสุดท้ายนะพี่
ข้างล่าง
เอาเรื่อยเรื่อยพอ
เสา สุดท้ายจะอยู่ตรงนี้นะครับ
ยก ใช่
รื้อเชือก
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
เราม้วน พันไว้ฝั่งนู้นกองพันไว้ฝั่งนู้นเผื่อได้มัดอีก
เฮ้ยครับผมเราได้แนวเสาแล้ว อันนี้คือกึ่งกลางเสานะเพีย
เรา ถอดจากฝั่งนู้นเนาะมามัดไว้ฝั่งนี้
ครับ
กองไว้ฝั่งหนึ่งจะได้มันจะได้เวลาจะใช้จะได้ง่ายๆ
เราได้ ของง่าย
แต่ว่าฝั่งนี้น่าจะเก่งง่ายกว่า
อ่ะนี่ฮะเสร็จแล้วเดี๋ยวจะถึงขั้นตอนถอดเชือกแล้ว
ฝั่งนี้เป็นฝั่ง
ก็เราแก้เชือกออกครับผม
เดี๋ยวจะขุดหลุมนะครับทุกท่าน
พอเราได้แนวเสาแล้วพี่นะ
นะ ง่ายๆเลย
ได้แนวเสร็จ
ใช้สูตร
เป็นขั้น
ค่อยดู
ง่ายๆนะฮะ
ตอนการทำบ้านเองนะครับผมง่ายๆนะพี่ การนี้ตอนที่เราจับฉากสำคัญมากนะครับผม
ลองให้ดูกล้องกันหน่อยนะ
พอถ้าได้ฉากแล้วอะไรก็ง่ายนะทีหลังง่ายง่ายหมดนะครับผม
โอ้ตัวนี้เป็นม้วนเนาะ ถ้าเป็นม้วนเราต้องถอดฝั่งนี้
โอเคนะครับผม โอเคคลิกออก เมื่อกี้อาจจะได้ขุดนิดเดียวนะคนนั้นเนาะเพราะมันต่ำแล้วเดี๋ยวค่อยเติมดินเอา ไปฝั่งนึงก่อน นะครับผมจะได้เดี๋ยวใช้อีกนะ เราจะได้หาความลึกของหลุมอีกนะครับผม
เดี๋ยวมันจะได้มัดอีกไง
ใช่
หมดไหม
ตอนเรายกเสาจะได้
โอเคครับสวัสดีครับ
เป็นนี้
วางไว้ฝั่งนึงเลยก็ได้
โอเค
ตัวมัด ฝั่งนู้นไป
เรียบร้อย
เรียบร้อยนะครับทุกท่าน
จะมาขุดหลุมนะ
เดี๋ยวในคลิปต่อไปนะเราจะเริ่มขุดหลุมกันเลย
คุณเลยคุณเลย
โอเคครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจพวกเราครับสวัสดีครับผม
เอาเลยไม่แล้ว
หลุมนี่ลึกขนาดไหนยังไม่รู้เนาะ